เป้ย ปานวาดเต็มสิบต้องให้หนึ่งร้อยนุ่งบอดี้สูทบางเวอร์อื้อหือ เวอร์ชันคลิปยิ่งแจ่ม ฮอตยิ่งกว่าอากาศเมืองไทยก็ต้องเป้ย ปานวาดนักแสดงสาวตัวมัมดีกรีคุณแม่ลูกสองนี่และเมื่อล่าสุด เจ้าตัวได้ลุกขึ้นมาเปิดโหมดเซ็กซี่จัดหนักแบบ unlimit ให้แฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมแพนเวิร์ดต้องอุทานร้องอู้หู ด้วยการปล่อยคลิปวิดีโอและคอลเลกชันภาพถ่ายอวดหุ่นเสียระดับ สิบ เต็ม สิบ กับผิวขาวโอโม่เต็มเฟรมขณะหยิบเอาชุดบอดี้สูทลูกไม้สีชมพูสีดำขึ้นมาใส่พร้อมกับโชว์ลีลาโพสท่ายากให้ช่างภาพคนรู้ใจช่วยรัวชัตเตอร์เก็บช็อตเด็ด ซึ่งแน่นอนว่างานนี้นอกเป้ย ปานวาดจะกวาดยอดไลค์ทั้งจากแฟนคลับรวมถึงเพื่อนพ้องซุปตาร์ไปได้อย่างล้นหลามถล่มทลายแล้ว ในส่วนของบรรยากาศณช่องคอมเมนต์ก็ดูฉ่ำว้าวคึกคักไม่แพ้กันเมื่อทุกเสียงต่างก็เข้ามาอวยยศให้กับลุคนี้ของเจ้าตัวโดยพร้อมเพียงว่าสวยจึ้งเกินต้านจริงๆ แซ่บที่สุดในสามโลกเลยแม่ สวยจะเป็นลมแต่ยังไหวค่ะ แม่เลิศเกินนนน ชุดเลิศดดดดสวยเกินนน สวยทั้งตัว